ไม่วายพิศวาสพรามืออันงามทรง
หง ละเลิงลงมิได้ลืมอะไร ลา
มันจะเห็นบทพากย์บทตลกนะแล้วมันก็ถ้าจะพูดถึงว่ามันเป็น <laughs> พระลักษณวงศ์เนี่ยมันเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของไทยนะ <laughs> พระลักษณวงศ์เนี่ยเขาชอบเขาได้พราหมณ์เกสรมาแล้วนางยี่สุนเนี่ยหึงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ฉันเคืองนะทนไม่ได้ทนไม่ได้เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดเจ้าค่ะ
ตัวละครพราหมณ์เกสรที่แท้จริงคือหญิงปลอมตัวมาเป็นชายและถูกพิษรักแรงหึงจากนางยี่สุนจนต้องโทษถึงแก่ชีวิต เป็นไปตามเนื้อเรื่องในลักษณวงศ์ที่ครูไก่สุรัตน์จงดา ชวนคณะแสดงที่มีทั้งศิษย์และครูมาอยู่หลังม่าน เพื่อทำให้หุ่นกระบอกชุดใหม่ได้แสดงอย่างมีชีวิตชีวา สอดคล้องกับบทร้องเล่าเรื่องราว และบทพากย์จากผู้แสดงที่ทำหน้าที่เชิดหุ่นในมือไปพร้อมกันเป็นสีสันของคนเบื้องหลังที่มองว่าชีวิตหลังม่านแสดงสนุกไม่แพ้ตัวละครหน้าฉาก เพราะเติมมุกด้นสดและจังหวะการแสดงต่างจากละคร โดยตัดตอนมาเล่นที่พระรามราชนิเวศน์หรือวังบ้านปืนจังหวัดเพชรบุรี สื่อความหมายถึงการฟื้นฟู